สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามากินหอยนางรมนะคะ อันนี้เป็นยำหอยนางรมเนาะ นี่สามกล่องจุๆเลยนะคะทุกคนนี่ใส่หอมเจียวไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาใส่กระเทียมเจียวเพิ่ม กรอบๆมันต้องกินแกล้ม ใส่เข้าไปเยอะๆเลยเพราะว่ายังไงก็กินหมด มาค่ะทุกคน อืม ตามด้วยกระถิน ยำก็ทำง่ายมากเลยนะคะใส่เครื่องปรุงที่เขาแถมมาให้เนาะ มีพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เราก็จะหั่นหอมกับตะไคร้ใส่เพิ่มนะกับพริกนะ เพิ่มความแซ่บเนาะ มาค่ะ อืม อย่างแข็งวะ กระเทียมต้องใส่เยอะๆมา พูดถึงหอยกระปุกอ่ะมันต้องจัดจ้านกว่านี้นะ หอยกระปุกมันไม่สดเท่าหอยหอยนางรมสุราษฎร์อ่ะ วันก่อนเรากินหอยนางรมสุราษฎร์ไปนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะฝนมันตก อันนี้เอาไก่ทอดมากินกับด้วยนะ นี่ไก่ทอด อืม อืม อืมอืม อืม หก อืม มันต้องยำให้รสชาติมันจัดจ้านกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นหอยกระปุกแล้วมันจะแบบความสด อุ้ยแมงวัน ความสดมันบ่เยอะเท่าหอยสดอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ คือมันจะมีหอยนางรมสุราษฎร์ใช่ไหมที่เขาแกะกินกับปลาสดๆอะ แล้วก็อันนี้มันเป็นกระปุก สามกระปุกร้อย มันบ่ค่อยสดซ้ำอันนั้น อืม อืม เสียดายรอบก่อนซื้อหอยนางรมมากินหอยนางรมสุราษฎร์นะ แค่ประมาณ ไม่กี่ตัวอืม ซื้อไซส์ตัวละสี่สิบบาทมากิน โคตรอร่อย ไซส์สี่สิบกับตัวละสิบห้าบาทมันก็จะเนี่ยประมาณไซส์นี้เลย สิบ สิบห้าก็ประมาณนี้สี่สิบก็ประมาณนี้ แต่อร่อยมากความสดนี่คือแบบ ที่หนึ่ง ตอนแรกนึกว่าหอมแข็ง ที่ไหนได้กระเทียม ค่ะตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะคะกับยำหอยนางรมนะคะสามกระปุกร้อยเนาะ วันนี้ก็ไม่ค่อยสดแล้วก็ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ทำน้ำยำเอง รู้สึกว่ามันยังไม่เข้มข้นมากพอ โอเคค่ะถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะถ้าใครอยากให้กินอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย <laughs> เหลือแล้วหนึ่ง